ตัวศีลห้าเนี่ยพระองค์บอกตรัสบอกเป็นมหาทานชั้นเลิศ โยมอยากให้ทานง่ายๆไม่มีเงินสักบาทรักษาศีลไปเลย เป็นการให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณในทานข้อที่หนึ่งในศีลข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่สองโยมไม่ลักทรัพย์ไม่ถือเอาทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้เป็นการให้ทานทรัพย์อย่างไม่มีประมาณ แค่โยมบังคับใจตนเองไม่ปล้นธนาคารเนี่ยเงินของชาวบ้านไม่ต้องสูญเสียตรงเยอะ ควบคุมใจตนเองดังนั้นทุกคนต้องรักษาตนเองพระองค์บอกการรักษาตนเองเป็นการรักษาผู้อื่นไปโดยอัตโนมัติ ดังนั้นการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นการรักษาตน และเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย สำรวมจิตอยู่กับกายเวทนาจิตธรรม คนบางคนไม่เข้าใจเห็นว่านึกว่าผู้เจ้าเห็นแก่ตัว ให้รักษาตนให้ดูแลตนเองให้ดี แต่นั่นแหละเป็นการดูแลสังคมเป็นการดูแลคนอื่น โยมรักษาตนเองด้วยการ เสพคบธรรมะ อดทนอดกลั้น